น้องชายเฮานี่เฮ็ดเวียกให้เฮือนซันตุคำนี่แต่เช้าผู้ได้ยินข่าวว่าสี่โมงเช้าว่ะ <laughs> เทเรียบร้อยบ่วันทอง ตื่นดึกลุกเช้าเพิ่นว่าเจ้าว่าคือเพลงข่อยบ่จักเนาะ <laughs> ลุกมาซ้ำเช้าพี่น้องเอ้ยมาซ้ำเวียกได้ <laughs> มันแข็งเนาะน้องเนาะบ่หาน้ำมามา เป็นบ้านสวนเนาะของแม่บิ้งกับพ่อเพชรพี่น้อง โดย ตะกี้หันพ่อกับแม่เพิ่นเฮาลมกันน่ะแสนสิบพี่น้องเอ้ยเนาะ บัดนี้ทางลมกับพ่อแม่เพิ่นใหม่พี่น้องเอ้ย ตะกี้ว่าปูแป้นเนาะบัดนี้หันพ่อแม่สิให้เทอ่าเพิ่นเอิ้นหยังปูนหรือว่าคอนกรีตทั้งเทิงพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นสิปูเฮ็ดเรือนสองชั้นเนาะสองชั้นในทางเทิงแม่น อ่าปูกะโลพี่น้องเอ้ยปูกะโลเป็นลายไม้คือพ่อกับแม่อยากได้เป็นจั่งใดความรู้สึก
ดีใจ
ดีใจ
โดยที่ว่า แบบแล้วเรือนแม่ตู้ก็มีเวียกเฮ็ดต่อ
โดย และน้องเอ้ย ตะกี้หาคิดอยู่บ่น้องว่าแล้วเฮือนแม่ตุคำนี่สิเฮ็ดเวียกหยังสิบ่
โดย
<laughs> ปรึกษากับอันสามีอยู่บ่
โดย
เพิ่นว่าจั่งใดหะ
เพิ่นก็ว่าทำอิฐก็ อยาก อั่น ขอ อั่น สมมุติว่าบ่มีเฮ็ดเวียกอันนี้ก็อยากขอเฮ็ดเวียกนำผู้ อั่น เลาเฮ็ดเรือนให้เจ้าหั้นเดะ
โอ้ และน้องเอ้ยก็ถือว่าบุญมีได้เนาะ
โดย
ได้เฮ็ดเวียก อ่านำสร้างเหลาพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าน้องก็ได้รับเฮ็ดเวียกต่อเนาะ
นึกว่าบ่เฮ็ดอยู่บางนอกไปเฮ็ดอยู่ในหม้องอันนั้นเขา
เฮ็ดใกล้ๆเนาะมันจั่งอันเห็นเครื่องของ คืออ่อนแท้เจ้าขุดหั้นเนาะ <laughs> เอาสู้ๆเด้อวันทองเด้อ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะกราบทักทายสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเนาะ เอฟ ซี หักแพงช่องบ่าวพามีสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ พบพ้อกัน คือเก่าพี่น้องเอ้ยช่วงบรรยากาศตอนเช้าๆพี่แหละแวะเวียนมาทางเฮือนแม่บิ้งกับพ่อเพชรพี่น้องเอ้ย เข้ามาเบิ่งเวียกเบิ่งงานเฮา คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สร้างเหลาเพิ่น สายจวดขนาดพี่น้องเอ้ย มาลงมือแหละแต่เช้าพู้น ทางวันทองนำพี่น้องเอ้ย กะฝากฟังน้ำสร้างเหลาให้เฮ็ดน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ย โอ้โธ่สบายดีเด้อวันทองเด้อ
โดยสบายดี
คือจึกจักจึกจักแท้นี่เนาะ โอ้ย สบายดีเด้อสั่งลอยเด้อ <laughs> จักช่างหยังช่างเขียวบ่ ผู้ช่างเหลาช่างเมา สบายดีสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็ลงมือเฮ็ดเฮือนใหญ่ของพ่อกับแม่บ่าวภามีพี่น้องเอ้ย อาจสิต่อออกสามเสา ตามที่เฮาลมกันมื้อนั้นเนาะ ช่างก็สายจวดมาให้เลยพี่น้องเอ้ย เฮือนตุคำก็เสร็จสมบูรณ์พี่น้องเอ้ย ถ้าแต่วันที่สิบหกแม่นขึ้นเฮือน น้องชายเฮานี่เฮ็ดเวียกให้เฮือนซันตุคำนี่แต่เช้าพู้นได้ยินข่าวว่าสี่โมงเช้าว่ะ <laughs> เทเรียบร้อยบ่วันทอง
โดย
โอ้ นี่แหละคนสิกุ้มลูกกุ้มเมีย ตื่นดึกลุกเช้าเพิ่นว่า เจ้าว่าคือเพลงข้อยบ่จักเนาะ <laughs> ลุกมาซ้ำเช้าพี่น้องเอ้ย มาซ้ำเวียกได้ <laughs> มันแข็งเนาะน้องเนาะ บ่หาน้ำมามา สร้างรอยอันนี้ได้ร่วมงานกันแล้วเนาะ ตะกี้ก็เฮือนยายนางพี่น้องเอ้ย สร้างเราก็จนหัวแตกกับเฮือนยายนาง <laughs> อ๋อ อ่อนอยู่เนาะอยู่นี่เนาะ
โดยอ่อนอยู่
พอดีแหละพวมสร้างอยู่นี่พี่น้องเอ้ย สิถามเพิ่นอัน ได้ยินสร้างลาวเว้ามื้อนั้นว่าเอาดินเข้าก็ได้เพิ่นว่าสิเบิ่งนำอยู่ เจ้าก็ไปรับงานเฮ็ดเวียกบ่ตั้งแต่บ่เห็นกันน่ะ
โดย
โอ้ ขุดออกสามเสา เสาฟืนเสาไฟพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาตั้งให้วานนี้ก็ยังคือบ่เห็นมามื้อนี้เนาะ ว่าอีกมื้อสองมื้อสิใช้ได้งานได้ว่าพี่น้องเอ้ย เอามาตั้งหลักเสาไว้ให้ก่อน คือสิทันอยู่ดอกเนาะสร้างลอย ประมาณมื้อสองมื้อนี่แหละเพิ่นว่า เดี๋ยวสิเร่งเพิ่นให้ นี่ต่อออก สามเสาพี่น้องเอ้ย เพราะว่า เป็นบ้านสวนเนาะของแม่บิ้งกับพ่อเพชรพี่น้อง โดย ตะกี้หันพ่อกับแม่เพิ่น เฮาลมกันน่ะแสนสิบพี่น้องเอ้ยเนาะ บัดนี้ทางลมกับพ่อแม่เพิ่นใหม่พี่น้องเอ้ย ตะกี้ว่าปูแป้นเนาะ บัดนี้หันพ่อแม่สิให้เทอ่า เพิ่นเอิ้นหยังปูนหรือว่าคอนกรีตทั้งเทิงพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นสิปูเฮ็ดเรือนสองชั้นเนาะ สองชั้นในทางเทิงแม่น อ่า ปูกะโลพี่น้องเอ้ย ปูกะโลเป็นลายไม้คือพ่อกับแม่อยากได้ ส่วนว่าที่เฮาแอ้มเนาะก็เป็นฝาไม้เซอร่าพี่น้องเอ้ย เป็นสีไม้คือกัน เพราะว่าเป็นสไตล์บ้านสวนเนาะ แต่พ่อกับแม่ก็สิให้เฮ็ดทางอ่าตารางเลยพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าครบเซตเบิดหลังเนาะโดยก็มีทางทางเทิงแล้วก็ทางลุ่มแต่ก่อนเฮาว่าสิปูแป้นพี่น้องเอ้ยบัดนี้พ่อกับแม่ว่าหันปูแป้นก็เฮายังสิเฮ็ดเพดงเพดานเนาะพี่น้องเนาะบัดนี้หันให้ปูเป็นคอนกรีตหรือว่าเฮ็ดเป็นปูนเลยพี่น้องเอ้ยพื้นพื้นเฮือนนี่เนาะก็เลยว่าลมราคากับช่างเหลาหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นพี่น้องเอ้ยห้าพันบาทเนาะแสนเจ็ดสิบห้าพันบาทค่าสร้างถือว่าเป็นสไตล์บ้านสวนให้พ่อกับแม่พี่น้องเอ้ยตามที่รูปภาพเนาะพระพมีขึ้นให้เบิ่งเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮือนนี่หลังใหญ่เติบจักเม็ดคูณจักเม็ดก็สร้างเฮือนอันนี้ฮะ
เตะบ่
แปดแปดคูณไอ้เราเท่าไรก็ความกว้างนี่ฮะแปดคูณสิบเนาะเฮือนนี่พี่น้องเอ้ยลงนี่หันแปดแล้วลงยาวนี่หันสิบเมตรเพราะว่าทางลุ่มสั้นลุ่มนี่สิเฮ็ดห้องน้ำเฮือนครัวพี่น้องเอ้ยห้องน้ำเฮือนครัวแล้วก็ห้องนอนเนาะแล้วก็ทางเทิงสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำก็สิตั้งเสาขึ้นอีกสามเสาเสาที่เราซื้อมาเนาะนี่ค่ะไปเบิ่งเฮือนเป็นตุคำก่อน <coughs> เพิ่นหากันแล้วเช้านี้พี่น้องเอ้ยเราว่าลุกมาเทตั้งแต่เช้าๆพู้นเป็นซานไม่เท่าคำโอ้โธ่จบงามหลายนี่วันทองมาเทแต่เช้าพู้นพี่น้องเอ้ยทีนี้ว่าตื่นแต่สี่โมงเช้าไสน้อผู้วงอยู่ไสน้อเนาะพี่ทางพี่กับพี่น้องเอ้ยเรียบร้อยแล้วเนาะแม่ตู้เพิ่นย่างไปลิ้นน้ำอันแม่เฒ่าบ่พอมีพี่น้องเอ้ยอยู่ดินใหม่สบายดีล่ะโดยปาโธ่เรียบร้อยเนาะน้องเนาะเสร็จสมบูรณ์พี่น้องเอ้ยอ้ายกาไปอันน่ะเฮือนเซาน้อยพุ่นแหละน้องเอ้ยจักหน่อยอย่าถ่ายคลิปนี่สิออกไปพุ่น
เฮาก็ว่าสิไปคือกัน
ไปพุ่นเนาะเออให้นั่งมาดูสัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์เมียสร้างก่อนพี่น้องเอ้ยอืมเธอทาหยังทาลิปบ่นะ
แม่น <laughs>
โอ้ ซบแตกนี่แหละจังบ่ได้หาเขียดยาก <laughs> โดย เอาถือว่าให้ทางน้องวันเนาะเฮ็ดเวียกกับช่างเหลาเป็นจั่งใดความรู้สึก
ดีใจ
ดีใจ
โดยที่ว่าแบบแล้วเรือนแม่ตู้ก็มีเวียกเฮ็ดต่อ
โดย และน้องเอ้ยตะกี้หาคิดอยู่บ่น้องว่าแล้วเฮือนแม่ตุคำนี่สิเฮ็ดเวียกหยังสิบ่
โดย
<laughs> ปรึกษากับอันสามีอยู่บ่
โดย
เพิ่นว่าจั่งใดหะ
เพิ่นก็ว่าตำบิดก็อยากอันขออันสมมุติว่าบ่มีเฮ็ดเวียกอันนี้ก็อยากขอเฮ็ดเวียกนำผู้อันเลาเฮ็ดเรือนให้เจ้าหั้นเดะ
โอ้และน้องเอ้ยก็ถือว่าบุญมีได้เนาะ
โดย
ได้เฮ็ดเวียกอ่านำสร้างเหลาพี่น้องเอ้ยก็ถือว่าน้องก็ได้รับเฮ็ดเวียกต่อเนาะโดยส่วนว่า เอฟ ซี หลายท่านก็ถามมาพี่น้องเอ้ยเรื่องช่างเปลี่ยนเนาะล่ะเนาะ
โดย
ก็ถามบ่าวพามีมาพี่น้องเอ้ยช่างเปลี่ยนก็เมื่อแต่พุ่นน่ะโทรบ่ได้เลยบ่โทรบ่ติดเลยโทรก็จักเป็นอะไรพี่น้องเนาะโทรก็บ่ได้รับเลยเพิ่นอาจจะเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นบ่หรือว่าจั่งใดเฮาก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ยเอาถือว่าก็เฮ็ดไปเนาะล่ะเนาะ
บ่ โดย
นี่แหละมีเวียกเฮ็ดงานทำพี่น้องเอ้ยทางวันทองก็มีเฮ็ดเวียกเฮ็ดนำสร้างเหลามีแต่ว่าวันที่สิบหกน้องเอ้ย
โดย
มื้อขึ้นเฮือนขึ้นศาลของแม่ตู้คำเฮาก็สิได้มาพี่เฮ็ดเวียกทั้งพี่ต่ออีกเนาะ
โดย
<laughs> อันนี้ก็ไปซอยสาวน้อยพี่น้องเอ้ยทางแม่บุญทวีเนาะเพิ่นมอบเวียกมอบงานให้ซอยเพิ่นเนาะน้องเนาะผู้ที่เพิ่นยังบ่ทันมีตูบอยู่พี่น้องเอ้ยก็แล่นหันแล่นนี่แน่แล่นไปแล่นมาเนาะ
โดย
<laughs> โดยเอาซะจักหน่อยเฮาก็พากันไปเนาะน้องเนาะ
โดย
โดยให้เลาะเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฒ่าตุ่นเพิ่นขี่รถมาเองได้พี่น้องเอ้ยเซซุบเซซ้ายแหละพาแม่เฒ่ามาโอ้ยเนาะจักสิว่าจั่งใดพี่น้องเอ้ยอาการมันก็ยังคือเก่าเนาะสิบ่ให้แม่ตู้มานำลาวแหละพี่น้องเอ้ยจนเราสิพาแม่เฒ่าล้มอาการซึมเศร้าแหละน้องตุ่นก็ได้จักสิว่าแนวใดพาไปหาแพทย์หาหมอกะจักแนวใดพี่น้องเอ้ยบ่จักสิวิธียั่วจักสิอ้อยแบบใดพาไปจั่งใดเนาะเลาแฮ่งย้านเลาหนักกว่าเก่าหั้นน่ะเดี๋ยวเบิ่งไปนำกันพี่น้องเอ้ยจักสิพิจารณาแบบใดเนาะนี่หันวันทองเทให้แม่ตู้คำเด้อพ่อกับแม่เอ้ยเทให้แต่สี่โมงเช้าพู้เพิ่นว่านี่แต่ว่ามันก็บ่ได้แดดได้พี่น้องเอ้ยมันก็ห่มอยู่เนาะเผื่อแม่ตู้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเรียบร้อยแล้วเนาะนี่มีแต่ทานปัดบัดนี้เนาะปัดกวาดทำความสะอาดแถวนี้แหละเพราะว่าช่วงนี้ก็วันทองกับน้องภูวงเพิ่นมานอนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้หันยังสิเฮ็ดตูบให้ปันทองอีกพี่น้องก็เฮ็ดนำกันนั่นแหละก็ซุมเพิ่นแหละหนีบเอาพอได้นอนนี่แหละอยู่นอกเนาะเฝ้าเครื่องเฝ้าของที่ว่าเฮาสั่งมาเฮ็ดเรือนใหญ่ของแม่กับพ่อพี่น้องเอ้ยจังกะสีนี่เหลือได้เนาะบันทองพอดีแหละนี่คันเฮ็ดตูบเจ้านอนนี่
เหลือหลายเติบอยู่
โดยเฮ็ดอยู่หั่นบ่เนาะ
เฮ็ดวาง
มันใกล้เนาะเพื่อเฮาสั่งเครื่องของมา
นึกว่าบ่เฮ็ดอยู่วางนอกไปเฮ็ดอยู่ในหม้องอันนั้นเขา
เฮ็ดใกล้ๆเนาะมันจังอันเห็นเครื่องของคืออ่อนแท้เจ้าขุดหั้นเนาะ <laughs> วิทย์หน้าดินแข็งเลยเนาะอุปกรณ์เฮาก็ซื้อมาส่วนหนึ่งแหละพี่น้องเอ้ยเป็นปูนเป็นหยังก็ได้อือกระบาบเสาแล้วหลายเดือนเลยเนาะสร้างเราเนาะเพื่อสิหามาได้นี่ก็ <laughs> เท่าใดเท่าใดมื้อโดยบ่บ่ได้สั่งหยังเพิ่มบ่
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนเพราะว่าเราลมกันน่ะนะประมาณจักหน่อยสิมีอยากสิลมกับเจ้า
โดยโดยว่าจั่งใดก็สั่งเรา
อันนั้นเพราะว่ามื้อนั้นเนาะแล้วมีแต่ข้อยลมผู้เดียวก็มันหั้นนะและบัดมามื้อนี้ผัดหมู่ผัดบ่พร้อมก็มันหั้นนะโตว่ามีเทพื้นเลยทางเทิงหั้นเด้
โอ้ เออคันว่าปูแป้นคือเก่าแล้วเว้าฮู้เฮาพูดนำกัน
แม่น
อันนี้หั้นเจ้าบ่ทันบอกทีมงานเจ้า
แม่นเพราะว่า
โอ้
เราก็หาก็มาตกลงคืนนี้เด้เว้าแล้วก็มาเว้ากันกินนี้หั้นนะ
ตัวปูแป้นนี่หั้นใด
โตปู
เออปูอันปูพื้นนี่หั้นใดอันเว้ากันปูคอนกรีตอันเว้ากันปูกะโลเทิงๆหั้นใด
ปูปู แม่น แม่น
โอ
แต่หมู่ละบ่เห็นดีนำบัดนี้เราล่ะเห็นดีผู้เดียวแล้วมันก็เฮ็ดบ่ได้คือเก่าหั้นแหล้วหมู่บ่เห็นดีหั้นเด้ซะ
้ เออเว้ากันแต่กี้น่ะปูแป้นนะราคาอันแสนสิบน่ะ
แม่น แม่นแบบหมู่บ่พร้อมบัดสมมุติมีแต่เราพร้อมผู้เดียว
บัดตัวลุ่มนี่เด้ซะ
ตัวลุ่มนี่ก็ได้ตัวลุ่มนี่นะ
ตัวลุ่มหั้นได้
แม่น
อืมแล้วตกลงกันเท่าใดบัดนี้เราสิถ่ายให้แม่เบิ่งเลยยังบ่ได้เว้ากันบ่
แม่นมีแต่เว้ากันตัวเทิงและตัวลุ่มคันว่าเพิ่นเห็นดีตามนั้นก็ตามนั้นแต่ว่ามีแต่เราก็ส่ำว่าเปลี่ยนแผนแล้วเราก็ได้เพราะว่าหมู่ก็บ่เห็นดีเด้ตัวเทิง
ทำปากผู้เดียวแต่เฮ็ดนำหมู่หลายคน
แม่น แม่น
เออ
มาปรึกษาอีกกี้นี้หั้นนะเพราะว่าเฮ็ดนำกันก็
โดย เออสิได้บอกแม่เพิ่นซะ
แม่นบอก
ฮะบ่อันคือเพิ่นก็อยากรู้หั้นนะคันว่ามันมันบ่ได้ตัวว่าอันคือเว้ากันอันตัวสองหมื่นห้าหั้นเนาะทางเทิงอันเว้ากันเฮ
อืม แม่น
อ่าปูคอนกรีตติดกะโลทางเทิงหั้นอันเว้ากันน่ะมันบ่ได้ราคานี้ก็ซุมเจ้าก็ลมกันเบิ่งว่าเท่าใดแล้วสิบอกแม่เพิ่นหั้นนะ ผู้เจ้าก็เว้าผู้เดียวเนาะตอนนั้นเนาะ
แม่น
<laughs> เออแต่ว่าซั่นแหละ
อ่า
สิบอกแม่มื้อแลงสิบอกแม่ แล้วจุเจ้าก็ลมกันว่าเท่าใดหั้นนะว่าก็สิเว้ากับแม่คันเพิ่นพอเฮ็ดก็เฮ็ดเนาะคันว่าบ่พอเฮ็ดก็ อ่าเอาแบบแต่กี้หั้นคือเราเว้ากันหั้น
อืม
โดย แต่ว่าผู้ใดมื้อแลงผู้ใดจั่งรู้คำตอบอันนี้ก็ได้
โอเค
<laughs> โดย เอาซะเนาะโอ้คือว่ามีเรื่องหยังสั่งเรานี่พี่น้องเอ้ย
เราทำกันเว้ย
สิซ้ำแล้วว่าสี่เมตรคือกันเนาะสั่งเมา
ยาวกว่าไปจักเด้อ
เอ้า ตัวไหนยาวกว่าบ่ ตอนเราเห็นเขาฟังลงนะเขาฟังลงลึกเติบได้เนาะวันทอง อันตัวนี้ฮะ ปักลึกๆหนึ่งใด
บ่ไปทำกันนี่บ่เลิก
บ่
จำกันกับตัวนี้
อืมหักเสาในสี่เมตรคือกันแม่นบ่
คือกัน ท่านจะทำกันนี่บ่เลิกดอก
อืม
พี่
เศร้าเศร้าเส้นนี่นะ
ท่วมตีนซื่อๆก็
แถวพุ่นได้อ้ายแถวพุ่นได้ลึกนะ
นี่
เพราะว่าดินต่ำ
แถวนี้นะท่วมนี้
โดย
เห็นหมด
ไอ้เรากับสิถามตัวว่าอัน บ่อยากหาให้เบิ่งนำแบบเวลาเราเอาดินเข้ามาถมนี่หั้นนะ
เออก็ได้ตัวนี้บ่ยากดอก
ก็เอามาช่วงที่ว่าจุเจ้าเฮ็ดเวียกเนี่ยมันบ่สิได้เบิ่งนำแม่นบ่
เออมีแต่ว่าให้ชุมต่างเช้านี้แล้วก็มาโลดแล้ว
โดยโดย เพราะว่าสิให้ปรับสิให้คือความหมายเขาเจ้ามาส่งแล้วเขาปรับให้เลยแล้วอยากให้เบิ่งนำหั้นนะอ้าย
ได้ ได้ได้บ่ยากเบิ่งดอก
โดย ให้มันมันให้มันสูงส่ำกับทางเทิงเนาะเพราะว่าโซนนี้ก็ต่ำแรงพี่น้อง
แม่นมันเพียงกันกับตัวนั้น
โดย
ตัวเสากลางอะนะ
แนวใดสร้างเขียวคือว่าอันอันนั้นอยู่ <laughs> มันแข็งบ่
มันน้ำบ่ลง
<laughs>
โพนบ่จักว่าอยู่นี่
แถวนี้หั้นแบบเป็นดินโพนเป็นดินอันนั้น เจ้าต้องมาไว้เฮิงๆ
น้ำถังเดียวยังบ่แห้ง
ใส่หลายๆโลด ตัวบ่อนน้องวันนี่อัน อันอายุ เอาสู้ๆเด้อวันทองเด้อ
ตัวนี้ก็เอาลงบ่
ผู้วงเว้าอยู่ว่าอันหั้นแล้วเฮือนแม่ตุคำนี่ก็อุกไว้บ่มีบ่เวียกเฮ็ดว่ะอันนี้ได้เฮ็ดกับช่างเหลา
บ่บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
เจ้าอันเทจักสอบหั้นน้องอันปูนนี่หั้นน่ะ
มันสองศอก
สองสอบโอ้ยังอยู่สะปูนเราสั่งมา
เอาลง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  ตามแผนคนบ่คัด เอาลงเท่าไรก็
เท่าไรนะฮะ
ขีดลายตัวนี้บ่
บ่ขีดยาวแล้วเนาะ สองเมตรเก้าสิบสาม
เก้าสิบสาม เก้าสิบสองครึ่ง
เออ จะยาทำไม เสานี่ เสาสี่เมตรมาลบลบลบคูณหารดู
เดี๋ยวลงจากเส้นหน่อย
ตัวนี้เสมอนะ
เสมอเนาะตัวนี้เนาะ
เอ้ย โอ้ยสองเสาพุ่น้
ไอ
สองเสาให้รุด
เสาเท่าไรก็สี่เมตรบ่
เสาเสาสี่เมตรเสาค่ะ
คือสองเมตร
ตรงนี้ก็ยังได้พื้นที่ โล่งอยู่พี่น้องเอ้ย เพื่อรถเพื่อหยังเนาะคือพ่อกับแม่เพิ่นว่า แบบรถใหญ่รถหยังพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเบิ่ง
เข้ามาฮ่อมนี่ก็ยังได้ สถานที่กว้างอยู่
ไปว่า
ว่างลงทำกันผัดอ่อนกว่าเนาะ
หัวเสานี่ เออโบตัวกลางนี่แหละสูง
อ่อนและอัน
นั่นสูงโมเดิร์น
ปกติแถวนั้นได้เนาะทางน้ำ
คิดว่าคิดว่าแน่นอน
ไล่ระยะหูนี่เนาะ
เออ บ่บ่เฮาตัวนี้เป็นแบบนี้เพราะว่าถ้ามันสูงเฮาก็ดรอปลง เนี่ยแหละ โลดมันก็นี่แหละ
เพราะว่าเพิ่นสิให้ไอ้ลาวเพิ่นว่าสิให้ถมเพียงกับ ตัวนี้เลยเนาะให้ถ่ายให้พ่อกับแม่เบิ่ง เพราะว่าดินทางหน้าเรือนพ่อกับแม่นี่ฮะ อ่าสูงพี่น้องเอ้ย เห็นบ่สังเกตเบิ่ง อ่าไปพุ่นน่ะต่ำเนาะไปพุ่นน่ะต่ำแรง บัดเวลาน้ำอิหยังมามันก็สิไหลไปพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
เออจับน้ำเปียงแล้วแทกเบิ่งครับ ก็ต่ำเลยแต่ว่า
เป็นจั่งใดช่าง
ว่าเช่าไปทำกัน
บ่เซาบ่ส่ำกัน
นี่ดูนะชูกูหมูนี่ตัวกลางอ่ะ
ตัวกลางสูงกว่าหมู่บ่
เอาเกียรติโมเดิร์นก็สูงมาแล้ว เออพอจิ
<laughs> แก้แนวใดก็ได้ช่างเอ้ยคือแม่ว่าแล้วได้มันจบงาม <laughs> แก้เบิดเลยบ่ โอ้
อ่า
เสากลางหั้นต่ำสูงเบิดบ่อ้าย
อืม จับน้ำเปียงเบิ่งหูรถ
และช่างคนละช่าง <laughs> ช่างเราเกาหัวพี่น้อง <laughs> เอาเอาเอาแนวใดกะเอ้ยเนาะ
เออลบ
ให้สิเก็บไว้อยู่แล้วนี่ค่ะ
ใช้เฮือนจะบ่
ฮะ
พอดีเด้
บ่แล้วของแม่เฮา เก็บไว้แถวนี้แหล้วนี่
มาใช้ลบต่อไปนี่ก็ได้นะหมอเนาะ
เอาตัวนี้ก็ได้เพราะว่ามันยังบ่ได้แตะต้องอยู่แล้วว่ะ
หากเป็นหูกระป๋องกระเปง
อืม มีแต่อันเดียวนี่แหละเนาะเขาสั่งมาหลายเด้อตะกี้ฮะ และเฮาว่าเวลาสั่งเครื่องนั้นคันสั่งมาให้คันมัน คันมันบ่พอแล้วจังสั่งมาใหม่เนาะอ้ายเนาะ
อ่าลืมหมดหมวกเหมือน
เป็นทรายเป็นหยังก็สิให้เพิ่นอันนั้นเบิดพู้นแหละเนาะจั่งสิสั่งมาเพราะว่าบ่อยากให้มันหลายเกินหั้นนะ เอาตัวเก่าเบิดแล้วเราก็สั่งมาใหม่
ของมือแล้วเลย
เลิกเติบเนาะตัวนี้ ดินต่ำเด้
แป้คือหัวเสา
<laughs> เสากลางสูงเบิดเลย
ตายละ
แก้แก้ <laughs> แก้นำกันเนาะวันเนาะทองวัน
ไปสาม
เสาหาซ้ำกันแม่นบ่ แต่ว่าอันเขาขุดอันตัวต่ำตัวสูงบ่ อืม
กับตัว
ใครในดอกบดอยู่มื้อนี้ค่ะ
ล้างหน้าก็
สิบ่ได้ต่างกันหยังดอก มาแต่เช้าพู้หน้าบ่สำคัญพี่น้องเอ้ยคุมื้อนี้ค่ะ
มาประเทศว่าสิชวน วันทอง ไปดึงน้ำจับไปให้กอง มาให้กอง กองปูนพุ่นไหนเนี่ย
ของคุณบักใหญ่ติ
จับมาจาก
<laughs> เอาสะคันบ่ได้สั่งหยังแล้วสิไปพุ่นได้อ้ายเอ้ย คือเว้ากันหั่นเนาะ
มีแต่ว่ามื้ออื่นจังนะ
ฮะ
แม่นมีแต่มื้ออื่นจังสั่ง
มื้ออื่นจังช่างซะ
โดย
มื้อนี้
มื้อนี้เฮ็ดอันนี้ก่อนบ่
เฮ็ดอันนี้เลยสิย่อเสาไว้แล้วก็เทเสา
โดยโดย เป็นปูนเป็นหยังเฮาก็มีเบิดแหละเนาะ เดี๋ยวลงมือเลย แล้วจังหน่อยสิเข้ามาใหม่ ลมกันเด้อเขาว่าแนวใดก็ได้ อ้าวพี่น้องเอ้ยโอ้เนาะสร้างเหลานี่ ข้อยก็ได้เว้าแหละในคลิปนี่ เอาสิถ่ายให้พ่อกับแม่เพิ่นเบิ่งพี่น้องเอ้ย ถ้าเพิ่นบ่ทันลมกับหมู่เพิ่นเนาะ ตะกี้หั่น ว่าตัวเฮ็ดตัวเทิงหั่น สองหมื่นห้าพัน พี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ได้ปูแป้นเนาะ เทเป็นคอนกรีตเอาแล้วเฮ็ดปูกะโหลทางเทิงพ่อก็ได้แจ้งพ่อกับแม่เพิ่นแล้วบัดนี้ผัด สร้างผัดบ่ทันลมกับหมู่พี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็สิบอกพ่อกับแม่เพิ่นถ้าพ่อแม่เบิ่งคลิปเนาะ เพิ่นสิลมราคากันอีกว่าเอาเท่าใดแต่ถ้าว่าเฮ็ดคือเก่าเว้ากันแต่ทีแรกเนาะก็ แสนสิบคือเก่าเนาะแต่ว่าตัวตารางที่เฮ็ดตารางหั่นน่ะก็ อ่าส่ำเก่าตัวตารางเนาะ แต่ถ้าว่าอัน ปูแป้น เฮ็ดคือเก่าคือเว้ากับพ่อแม่ตอนนั้นก็ราคาเก่าพี่น้องเอ้ย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น แต่ว่ามาปูคอนกรีตปูกะโหลหาบ่ได้ สองหมื่นห้าพัน เพิ่นว่าเนาะ โดย ก็สิอยู่ราคาเก่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยถามพ่อกับแม่ก่อนแล้วก็ถามช่างลาวเพราะว่าเพิ่นก็รับปากพ่อกับแม่แต่บ่ได้ถามหมู่พี่น้องเอ้ย ตะกี้ว่าแสนเจ็ดสิบห้าพันเนาะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น อ่า หนึ่งแสน เจ็ดหมื่นห้าพันแต่ก่อนหั้นเนาะบัดนี้หั้นช่างเพิ่นว่า ถามหมู่ก่อนว่าหมู่ก็ยังบ่บ่ตกลงพี่น้องเอ้ยเอาเอาไว้ลมกับพ่อกับแม่เพิ่น ตื่มพี่น้องเอ้ยแล้วก็ช่างลาวลมกับหมู่เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาเท่าใดที่ว่าพ่อกับแม่เพิ่นอยากได้อ่า ปูทั้งเทิงหั่นที่ว่าติดกะโหลเนาะให้มันงามพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อ่าพ่อกับแม่เพิ่นว่าอยากได้ ปูพื้นพี่น้องเอ้ย ปูกะโหลทั้งเทิงเนาะแล้วก็ มันก็สิงามอีกแบบนึงเพราะว่าฝาไม้เสื้อล่าหั่นก็เป็นสีไม้พี่น้องเอ้ยบ่าวพามีก็ว่าพ่อกับพ่อกับแม่ เรียบร้อยแล้วแต่ว่าสร้างเพิ่นถามหมู่ก่อนว่าบ่ได้ราคานี้เนาะ บ่ได้ราคา สองหมื่นห้าพัน เอ้าให้เพิ่นลมกันพี่น้องเอ้ยแล้วสิบอกพ่อกับแม่เพิ่น จังใดก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะพ่อกับแม่เอ้ยทั้งแม่บิ้งกับพ่อเพชรพี่น้องเอ้ยเฮือนใหญ่นี่แหละ นี่เนาะโซลาร์เซลล์ก็มีหน้าบ้านก็ได้ ไปพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย สิได้ไปเฮือนสาวน้อยเฮ็ดตูบให้มันแล้วก่อนแล้วก็สิมาพี่พี่น้องเอ้ยโดยสบายดีพี่น้อง